สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกครั้งสำหรับคลิปบทความสำหรับบทความนี้เป็นบทความจากโค้ชพราว เป็นบทความที่สร้างแรงบันดาลใจในการก้าวข้ามความท้าทายเพื่อพัฒนาชีวิตสู่การตระหนักรู้และเติบโต บทความตอนทุกปัญหามีทางออกฝึกมองอย่างผู้ตระหนักรู้ เชิญรับฟังค่ะ ทุกความท้าทายที่เกิดขึ้นมีทางออกเสมอ ฝึกมองและสังเกตอย่างผู้ตระหนักรู้ ข้อแตกต่างของบุคคลทั่วไปและคนที่ตระหนักรู้นั้นแตกต่างกันที่วิธีการมองโลกของพวกเขา บุคคลทั่วไปมองออกจากเลนส์กล้องของอัตตา มองดูชีวิตอย่างฉาบฉวยและเห็นแต่เพียงอุปสรรคขัดขวาง ส่วนคนที่มีการหยั่งรู้หรือตระหนักรู้จะมองดูสิ่งต่างๆออกมา ดวงวิญญาณลึกๆภายในจ้องมองชีวิตอย่างลึกซึ้งและมองเห็นเพียงโอกาสที่จะเติบโตเท่านั้น คุณจะไม่มีวันกำจัดความท้าทายต่างๆในชีวิตให้หมดไปได้อย่างสิ้นเชิงหรอก เพราะว่าความท้าทายเหล่านั้นเป็นเชื้อเพลิงสำหรับการพัฒนาทางจิตวิญญาณของเรา แต่การเป็นคนหยั่งรู้หรือมีความตระหนักรู้นั้น จิตวิญญาณจะปลุกคุณตื่นขึ้นมามองถึงสิ่งที่สำคัญ มันให้ความกระจ่างแจ้งแก่คุณและมอบความสร้างสรรค์เชิงจิตให้แก่คุณที่จะดำรงศรัทธาต่อการเติบโตของดวงจิตวิญญาณเล็กๆภายในของคุณ และรับรู้ได้ว่าความท้าทายที่ชีวิตต้องเผชิญทั้งหมด เป็นเพียงทางลวงลับๆ เพื่อไปสู่การเรียนรู้ที่จะรักอย่างปราศจากเงื่อนไข การเป็นคนที่มีการหยั่งรู้นั้น เราจะนำข้อมูลดิบๆที่ชีวิตมอบให้ โดยใช้ความสามารถที่มีอยู่อย่างสร้างสรรค์แปรสภาพให้เป็นทองคำ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะมองไปยังด้านที่สว่างไสวในสิ่งที่เกิดขึ้น และยังรับรู้ได้ด้วยว่า อุปสรรคที่เผชิญอยู่นี้ หรือการแปรเปลี่ยนที่เราได้พบเจอ เป็นวิถีทางของจักรวาลที่จะทำให้เราเติบโตพัฒนาขึ้นไปอีกแม้ว่ามันดูเหมือนจะไร้วี่แววให้เห็นในเวลานั้นก็ตาม พร้อมกันด้วย เพราะเมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาและอุปสรรคขึ้นในชีวิตของเรา นั่นหมายถึงวิธีการของจักรวาลที่จะชี้นำเรากลับไปสู่ความปรารถนาในหัวใจของเราได้ใกล้ชิดมากขึ้นกว่าเดิมด้วย หากเราต้องการฝึกการเป็นคนหยั่งรู้หรือตระหนักรู้นั้น ให้เราฝึกมองความไม่สะดวกทุกๆอย่างความผิดพลาดที่ไม่ได้ดั่งใจ ความท้าทายในชีวิต และสิ่งที่รบกวนจิตใจทุกอย่างนั้น ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้เป็นการเชื้อเชิญ เพื่อให้เราได้ไปใช้ชีวิตในวิถีทางที่สูงกว่า ให้สวมกอดโอกาสนั้นเสีย และให้กลับไปลองพิจารณาทุกๆปัญหาในอดีต และจดรายการต่างๆที่เป็นบวก ซึ่งได้เกิดขึ้นจากความยากลำบากในครั้งนั้นด้านไหนบ้างที่เราได้รับแรงบันดาลใจ เราค้นพบของขวัญล้ำค่าซึ่งเกิดขึ้นจากความท้าทายในชีวิตนั้นอย่างไรบ้าง บางเหตุการณ์ก็มีเส้นทางใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ บทเรียนใหม่ๆ และทางออกใหม่ๆเกิดขึ้น เรามองข้ามหรือหลงลืมไปบ้างหรือเปล่า หยุดพยายามผลักไสอย่างหนักหน่วงกับการว่ายทวนกระแสน้ำได้แล้ว ให้ยอมจำนนแทน และเรียนรู้ที่จะไหลไปกับกระแสธาร และรู้ไว้ด้วยว่าในทุกๆปัญหานั้นมีทางออกอยู่เสมอ เราเพียงแค่หยุดต่อต้าน แต่ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น และฝึกมองในมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิมบ้าง หาสิ่งดีๆให้พบ แล้วเราจะเป็นคนที่มีการหยั่งรู้หรือตระหนักรู้มากขึ้น ด้วยรักจากหัวใจ โค้ชพราว สำหรับบทความจบลงแล้วค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบทความนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆ ก้าวข้ามความท้าทายและไปสู่การเติบโตในทุกๆวันของชีวิต พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ